นะคะที่เขาผ่าตัดแล้วก็เด็กก็คือสามารถกลับมาได้ยินอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวนี้จะมาเล่าอุปกรณ์ตัวนั้นให้ฟังนะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะให้ดูแอนิเมชันนิดนึงนะคะ
To understand the groundbreaking innovations of Nucleus Freedom, let's look at how natural hearing and a cochlear implant system work.
ใครแปลภาษาอังกฤษไม่ได้ก็บอกนะคะ
The ear consists of three sections: the outer ear, the middle ear, and the inner ear. All three sections work together to deliver sound to the brain. In normal hearing, the outer ear picks up sound which it sends in waves down the ear canal to the eardrum. These sound waves cause the eardrum to vibrate. The vibrations cause the tiny hair cells inside the cochlea to move. The hair cells absorb the movement and change it into electric impulses, which are sent to the hearing nerve fibers and to the brain. This becomes sound. A cochlear implant
อันนี้ก็เป็นการได้ยินของหู ปกตินะคะ
helps people with severe to profound sensory neural hearing loss or nerve deafness. A cochlear implant has two parts, an internal part called the cochlear implant and an external part called a speech processor. The speech processor uses two small microphones to pick up sounds. It turns those sounds into signals and sends them to a transmitter. The transmitter sends the signals through the skin to the internal implant. The internal implant converts the coded signals into electrical energy and sends them to the electrode array. This stimulates the nerve fibers in the cochlea, and the signals are recognized by the brain as sound. Now that we know how natural hearing and a cochlear implant system work, what should you consider when selecting your cochlear implant? There are many considerations when selecting a cochlear implant system, and your clinician and cochlear implant team.
จากตรงนี้คิดว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนคงจะพอเข้าใจหลักการการทำงานของ Cochlear Implant นะคะ ปกติแล้วเนี่ยการได้ยินของคนปกติอะค่ะหูของคนเรามีสามชั้นมีชั้นนอกชั้นกลางชั้นในชั้นนอกก็คือตั้งแต่ใบหูมาจนถึง membrane นะคะตรงแก้วแก้วหูแล้วก็ตรงแก้วหูไปจนถึง oval window อะค่ะ round window oval window เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนกลางก็จะมีกระดูกคอนทั้งโกลนส่วนนี้เนี่ยมันจะช่วยในการขยายเสียงทำให้เสียงเนี่ยเข้าไปในหูชั้นในได้ส่วนหูชั้นในเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวก nerve เป็นพวกประสาทอยู่อะค่ะก็จะมีแบบพวก spiral ganglia มีอะไร membrane อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดอะค่ะที่ทำให้เกิด nerve ขึ้นมา แล้ว เอ่อไอตัวอุปกรณ์นี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้คนที่หูหนวกสนิทอะค่ะคือแบบว่าเกิดมาไม่ได้ยินเสียงเลยให้ได้ยินเสียงได้ อยากถามว่าเอ่อ คนหูคนหูหนวกกับคนหูตึงเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
มีความดังกว่าปกติ
อะไรนะคะ คนหู
คนหนวกก็คือไม่ได้ยินเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดคนหูหนวกเนี่ยคือไม่ได้ยินเลย แต่ว่าถ้าเกิดคนหูตึงเนี่ยก็คือได้ยินบ้าง แต่ว่าอาจจะแบบต้องอะไรนะ อะไรนะ อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไปเที่ยวผับบ่อยๆ ก็อาจจะหูตึงได้นะคะ
หรือไม่ก็ถูก
เอ่อถ้าเกิดสังสังเกตดูนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคนหูหนวกหรือคนหูตึง แล้วที่ยกมือขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นภาษาของคนหูหนวกเช่นกันเขาเรียกว่าเป็นภาษามือนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยภาษามือก็จะมีแบบแตกต่างกันไปหลายหลายชนชาติ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเรามี Cochlear Implant เนี่ยภาษามือเนี่ยอาจจะหายได้ในอนาคตนะคะ เอ่อ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า Cochlear Implant เนี่ยคืออะไร จริงๆแล้วมันเป็นเทคโนโลยีใหม่อะค่ะที่ช่วยสำหรับคนพิการหูหนวกนะคะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ผู้ที่ประดิษฐ์อุปกรณ์นี้เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะคะ แต่ว่าหลายปีมาแล้วอะค่ะ จริงๆแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาก็แบบ คิดมานานมาก คิดมานานมากกว่าจะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ผ่านการพัฒนา ซึ่ง มีค่าทางทางฟิสิกส์ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็พัฒนามาจนทำให้เราสามารถทำให้น้องเขาสามารถได้ยินได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ มันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนภายใน แล้วก็ส่วนภายนอก เดี๋ยวเรามาดูส่วนภายในกัน ส่วนภายในเนี่ยเราก็จะผ่าตัดแล้วก็ฝังอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ไว้ข้างใน ไอ้ส่วนตรงที่มันเป็นตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนซึ่งเอาแปะติดกับกระดูกกะโหลกศีรษะไว้ แล้วส่วนตัวที่มันอยู่รอบๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ มันก็คือเป็นพวกแพลทินัมหรือไทเทเนียมอะค่ะ ช่วยในการนำไฟฟ้านะคะ แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแผงวงจรพวกชิป ไอ ซี ของเขาทั้งหลายค่ะ ที่แปลงจากสัญญาณ สัญญาณเสียงอะค่ะ เป็นสัญญาณไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปสู่ nerve nerve ที่อยู่ในสมองนะคะ ส่วนเส้นนี้ค่ะ ก็จะ insert เข้าไปที่ cochlea ถามนิดนึงว่าใครรู้จัก cochlea บ้างคะ อ่าใช่ cochlea ทำอะไรคะ
รับแรงสั่นสะเทือน ดูแล้วก็แปลเป็นสัญญาณ
Cochlea จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านในอะค่ะ อยู่ด้านในจะอยู่ในส่วนของหูชั้นใน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบพวก เอ่อมัน เออใช่มี hair cell จะมี hair cell อยู่ข้างใน ซึ่ง hair cell ตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยในการพัดโบก พัดโบกของส่วนของ membrane ที่มันอยู่ข้างใน Golgi complex อะไรก็เอ่อ พวกพวกที่มันอยู่ข้างในอะค่ะ ให้มันพัดโบก พอมันพัดโบกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นมา แต่ถ้า hair cell เนี่ยมัน มันชำรุดหรือว่ามันเสียหายเนี่ยเวลามันพัดโบกมามันก็จะไม่เกิดกระแสไฟ พอมันไม่เกิดกระแสไฟเสร็จแล้วมันก็ทำให้คนเราเนี่ยไม่ได้ยินเสียง เพราะมันไม่มี nerve เข้าไปส่งที่ที่สมอง นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเลยทำหน้าที่เป็น hair cell อะค่ะ hair cell แล้วก็เออตรงนี้เนี่ยลองทายดูสิว่ามันคืออะไร อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นน่าจะมีอะค่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นกาว มันก็จะเป็นกาวอะค่ะ ใช่ แล้วก็จะเอาแปะติดอยู่กับที่กะโหลกศีรษะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีใครเข้าใจบ้างไหมคะ อ่านี่นะคะที่จะเล่าให้ฟัง เวลาเขาจะ insert ไอตัวสายเข้าไปเนี่ยเขาจะ insert เข้าไปที่ round window นะคะ ส่วนนี้เนี่ยมันคือหูชั้นกลาง ตรงนี้จะเป็น round window เราจะ insert เข้าไปในบริเวณนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ รู้ไหมคะว่าไอตัว ตัวกลมๆเนี่ยค่ะ ตัวก้นหอยเนี่ยเราเรียกว่าอะไร ใช่ค่ะ เราเรียกว่า cochlea cochlea จะมีแค่รอบครึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นภาพขยายขึ้น เวลาเราใส่เอ่อ cochlear implant เข้าไปเนี่ย เราก็จะฝังเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ทะลุเข้าไปเลย ตรงนี้มีใครเข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะ ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ภายนอกนะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ภายนอกเนี่ย มันก็จะเป็นตัวประมวลเสียง ก็คือตัวที่บรรจุไมโครโฟนเข้าไป เวลาเราเวลาเราได้ยินเสียงจากข้างนอกเนี่ย เสียงมันเข้าไปที่ตัว ตัว processor processor เนี่ยก็จะประมวลเสียง แล้วก็ส่งเข้าไปให้ที่ สายที่มันเชื่อมต่อกันนะคะ อันนี้คือตัวข้างนอกนะคะ ตัวข้างนอกสีน้ำตาลคือตัวข้างนอก สีขาวคือตัวข้างใน ตัวข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ประมวลเสียง นี่คืออุปกรณ์ประมวลเสียงนะคะ เห็นไหมคะที่แบบว่ามันมันมันแบบสีจางๆหน่อยอะ ตรงนี้มันจะมีไมโครโฟนติดอยู่ เวลาที่เราได้ยินเสียงนะคะ มันจะเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เสียงมันก็จะเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะยึดติดกันด้วยอะไรรู้ไหมคะ ใครพอจะรู้บ้าง แปลกใจไหมคะทำไมมันถึงจะติดกันได้ มันยึดติดกันด้วยแม่เหล็กอะค่ะ ข้างนอกก็มีแม่เหล็ก ข้างในก็มีแม่เหล็ก มันก็จะดูดกัน เออแล้วมันก็จะส่งผ่านเสียงอะทะลุผิวหนังกันไปได้เลย แล้วก็ เออ เสียงมันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น เป็นไฟฟ้าค่ะ อยู่ข้างในตัวที่อยู่ เอ่อ ตัวด้านในนะคะ เอ่อแล้วก็จะมีส่วนที่ control นะคะ อันนี้คือส่วนนอก มีไมโครโฟนแล้วก็มีส่วน processor แล้วก็มีตัวอุปกรณ์ control control นี่หมายถึงว่าเราสามารถที่จะปรับพวก sensitivity ความไวหรือว่าความดังของเสียงได้ เพราะว่าการได้ยินของแต่ละคนเนี่ย ค่า sensitivity กับค่าของความดังแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ทั้งนี้เนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับการ mapping mapping ก็คือการปรับจูนค่าค่ะหลังจากที่ผ่าตัดแล้ว ก็ follow up ประมาณ สอง ปีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยลองถามไหมคะว่าทำไมอุปกรณ์นั้นน่ะยังอยู่ได้หลาย ๆ ปี คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ได้หลาย ๆ ปีโดยที่ไม่เสีย เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ ถามว่าแบตเตอรี่อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกค่ะ เป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างนอกนะคะ แต่ว่ามันจะจ่ายพลังงานให้ตัวที่อยู่ข้างในอ่ะจ่ายได้ แต่ว่าในอนาคตนะคะที่ทราบมาก็คือว่าเขาจะฝังเข้าไปข้างในเลยจะไม่มีอุปกรณ์ข้างนอกแล้ว ก็คือผ่าตัดแล้วก็ฝังเครื่องเข้าไป แต่ว่าแบตเตอรี่ชิ้นนั้นเนี่ยมันก็จะต้องแบบค่อนข้างนานนิดนึงแล้วก็ ก็คงเป็นอนาคตมากๆอะค่ะ แต่ก็มีนะคะ มีเหมือนกันที่เคยเห็นมา แล้วก็เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่าส่วนคอยอะค่ะ ส่วนคอยก็คือส่วนที่เราแปะติดข้างบนนะคะ เป็นตัวที่แบบนำสัญญาณ แล้วก็ตัวแม่เหล็กนะคะ นี่คืออุปกรณ์ส่วนนอกอะค่ะ แค่นี้ค่ะเอ่อเด็กที่เขาใส่นะคะ เขาก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่จะเป็นแบบแบบกล่องอะไรเงี้ย แล้วส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบทัดหลังหูอะค่ะ รู้ไหมคะว่าคนที่เขาจะผ่าตัดได้จะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ก็คือเขาจะสูญเสียการได้ยินมากกว่า เก้าสิบ เก้าสิบ เดซิเบลขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นเนี่ยเราสามารถช่วยได้ด้วยอะไรคะ ใครรู้บ้าง ใช่ใช่ใช้ hearing aid ใช้ hearing aid ก็คือเอ่อคนที่ผ่าตัดประสาทหูเทียมเนี่ยจะต้องเป็น sensory loss นะคะ sensory sensory เนี่ยจะอยู่ในหูชั้นใน แต่ว่าถ้าเป็น conductive conductive hearing loss conductive แปลว่าตัวนำใช่ไหมคะ หูเรามันมีตัวนำก็คือส่วนที่มันเป็นส่วนกลาง ส่วนข้างนอก ถ้าส่วนกลางกับส่วนข้างนอกเสีย เราไม่ต้องผ่าตัด เราใช้แค่ hearing aid เพราะว่ามันแค่ช่วยช่วยนำเสียงเข้าไปแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าข้างในเสียข้างในมันเป็นส่วนของ sensory ก็คือต้องผ่าตัดอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เออเนี่ยค่ะ ก็คนที่ไม่ได้รับประโยชน์จากพวก hearing aid เพราะว่าคนที่ที่หู sensory เสียเนี่ย ต่อให้ใส่ hearing aid เข้าไปยังไงมันก็ไม่ได้ยินเสียง เพราะว่ามันปัญหามันอยู่คนละจุดกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เอ่อถามถามว่า prognosis นะคะหมายถึง พยากรณ์ของของของโรคอะค่ะหมายถึง จะดีขึ้นนะคะ เสียงของเด็กจะดีขึ้น จากเดิมที่เสียประมาณ เก้าสิบอะค่ะ เก้าสิบ เดซิเบลถึงร้อยกว่า ก็จะได้ยินเสียงเท่ากับเสียงคนปกติ ลองถามดูว่ากี่เดซิเบล พอจะรู้ไหมคะ ลองเดาดู คนปกติที่ฟังกันนะคะ สี่สิบ เดซิเบลนะคะ ก็คือเสียงทั่วๆไปที่เราฟังกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเริ่มได้ยินเสียงตั้งแต่ที่ ยี่สิบ เดซิเบลนะคะ บางคนฟังฟังได้จนถึงแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็รู้สึกดังมากแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละคนว่าจะดังได้ถึงที่ระดับกี่เดซิเบลนะคะ ค่ะ แล้วก็เอ่อเขาก็สามารถใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคนปกติได้ ยิ่งผ่าตัดเร็วนะคะ อายุก่อน หก ขวบอะค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ สอง เดือนไปจนถึง หก ขวบเนี่ย prognosis ก็คือจะดี คือ คืออะไรอะพยากรณ์ของของค่า prognosis มันก็จะดีขึ้นนะคะ ใช่ แล้วก็เข้าเรียนหนังสือได้เหมือนคนปกตินะคะ เหมือนเหมือนเมื่อคืนนะคะ ที่รายการข่าวสามมิติอะค่ะ ที่น้องคนนั้นก็คือแบบเต้นได้น้องคุกกี้อะค่ะ เต้นได้ร้องเพลงได้แบบจับจังหวะได้หมดเลย แต่ว่าน้องเขาเสียงไม่ค่อยดีเพราะแม่เขาพูดไม่ชัดอะค่ะ แม่เขาเป็นคนจีนนะคะ ถ้าแม่เขาพูดชัด น้องก็จะพูดชัดตาม เพราะว่าการที่เราพูดชัดหรือพูดไม่ชัดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรา input เสียงเข้าไป แม่เขาพูดไม่ชัด พ่อก็พูดไม่ชัดด้วยอะค่ะ คือเขาเป็นเขาเป็นทั้งสามคนพ่อแม่ลูกอะค่ะ เป็นกรรมพันธุ์ใช่ค่ะ แต่ก็คือผ่าตัดทั้งสามคน ลูกคนเล็กก็คือน้องคุกกี้จะดีที่สุด ส่วนคนโตนัตตี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ดีนะคะ ดีได้ยินเสียงดีแต่ว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออกมากก็เลย ก็เลย activity ไม่ค่อยดีอะค่ะ อ๋อ แล้วหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จใช่ไหมคะ ฝังเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเราก็จะทำการ mapping mapping ก็คือการปรับค่าค่ะ ค่าข้างนอกกับค่าข้างในให้ให้มัน match ให้มัน balance กัน ให้มันเหมาะสมนะคะเอ่อจากที่เคยเคยถามคนไข้นะคะ เขาก็บอกว่าเอ่อแม้แต่เสียงหยดน้ำอะค่ะ เสียงหยดน้ำเขาก็สามารถได้ยินได้ เสียงนกร้องไกลๆก็ได้ยินได้ แม้แต่เสียงกระซิบของเมียเขาก็ได้ยินนะคะ ใช่ค่ะ เสียงนินทาได้ยินหมดเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อการดูแลรักษาก็จะเป็นพวก เอ วี ที เอ วี ที ก็คือฝึกฟังฝึกพูด ก็พูดพูดพูดไปแล้วให้เขาพูดตามให้เขาคิดอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งฟังยิ่งพูดมากๆ เขาก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็การการทำกิจกรรมบำบัดร่วมด้วย แล้วก็รวมถึงการฝึกฝึกเนี่ยค่ะสองอย่างจริงๆคล้ายๆกันอยู่ จบแล้วค่ะ มีอะไรอยากถามไหมคะ
Hearing aid นี่เป็นแค่แค่ลำโพงขยายเสียง
Hearing Aid เป็นแค่ magnifier ค่ะ เป็นแค่ขยายเสียงเฉยๆ ไม่ได้ไม่ได้ช่วยกระตุ้นอะไรค่ะ แค่ขยายเสียงเฉย
แล้วเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่อะค่ะกี่ปีเปลี่ยนครั้งคะต้องผ่าตัดใหม่หรือเปล่า
ๆแล้ว อ๋อ แบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ข้างนอก เปลี่ยนกี่ปี เปลี่ยนอะไรนะคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนบ่อยไหมใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับการปรับค่าค่ะ ถ้าเกิดว่าปรับค่าละเอียดมาก ความดังมากก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อย มันขึ้นอยู่กับขึ้นขึ้นอยู่กับการ mapping ด้วยอะค่ะ แต่จริงๆแล้วถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเกิด ส่วนใหญ่ก็จะประมาณหนึ่งเดือนเปลี่ยนครั้งนะคะ เป็นแบตเตอรี่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นแบตเตอรี่แบบกลมๆอะค่ะ แบตเตอรี่นาฬิกา แล้วก็แบตเตอรี่แบบ ถ้าเป็นกล่องเนี่ยจะเป็นแบบอะไรอะ สอง เอ สาม เอ ค่ะว่าไปว่าว่าแล้วแต่รุ่น